ไปต่อดีกว่าคุณปูน อีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณปูนกำลังรอคอยอยู่ยังไงครับผม คุณแพงขวัญข้าวที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกนะฮะหลังจากแยกทางกับคุณโก้ฮะคุณปูนเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องที่วงในเนี่ยเขาซุบซิบจุ๊บจิ๊บกันมานานแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างคุณแพงขวัญข้าวยังไงคะ
อ่ะ ยกมือถามก่อนยกมือถามก่อนว่าวงในเขาพูดว่าไงก่อนอ่ะค่อยเข้าข่าววงในพูดว่าไง
ไม่วงในเขาจับตาความสัมพันธ์อยู่ว่าทำไม
อ๋อ
ถึงไม่ได้ไปไหนมาไหนออกงานเหมือนกันเหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือว่า
อืม
ฝั่งชายเนี่ยได้ลงโพสต์ภาพกับสาวคนอื่นมันก็ทำให้ซุบซิบกันไปใหญ่ทำให้คุณขวัญข้าว
อ่า
ก็เลยมาเปิดใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ต้องบอกว่าดีไซเนอร์สาวคนดังนะคะขวัญข้าวเนี่ยกับอดีตสามีคุณโก้วรนัยนะคะหลังจากที่มีเพจเพจหนึ่งค่ะเปิดประเด็นนะคะคือเพจเซเลบแซบได้แชร์ ฝ่ายชายเนี่ยโพสต์เปิดตัวสาวฝรั่งเศสในฐานะภรรยาคนใหม่ ทำให้เกิดคำถามต่างๆนานามากมายว่าเอ้าเลิกตอนไหนเนี่ยแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่เลิกกันทำไมทั้งรักต้องสะดุด
อืม อืม
ล่าสุดนะคะคุณแพงขวัญข้าวเนี่ยก็ออกมาเปิดใจแล้วก็มายอมรับว่าก็ได้เลิกลากับอดีตสามีไปพักใหญ่แล้วแหละแต่ที่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้กับใครเพราะว่า
อ่า
มันก็เป็นช่วงโควิดอะเนาะก็เลยคิดให้เวลาที่จะเหมาะสมที่จะพูดเรื่องส่วนตัวส่วนสาเหตุการแยกทางนั้นนะคะเธอบอกว่าเป็นเพราะว่าทัศนคติแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันจึงตัดสินใจแยกทางในครั้งนี้ซึ่งเป็นการพูดคุยด้วยดีนะไม่มีปัญหาอะไรเลยและสถานะตอนนี้ของคุณแพงเองนะคะกับอดีตสามีเนี่ยก็ยังคงเป็นพี่น้องพูดคุยกันได้อยู่อ่ะ
อืม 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 อืม
ก็ ออกมาพูดมาเล่าบอกว่าก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะที่ไม่ได้แจ้งให้ใครทราบเลย
อืม
แต่ตัวเองเนี่ยได้อ่านทุกข้อความวันนี้มีหลายคำถามมากๆก็คือตอนนี้เลิกแล้วโสดแล้ว
อืม อ่า
เป็น ด้วยดี เพราะว่า
เออ
ของเราแล้วเราสองคนพยายามหาทางออกอย่างที่สุดแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมองว่าชีวิตที่คาดหวังได้แต่ไม่ต้องคาดคั้นเกินไปอ่ะก็สุดท้ายก็คือเลิกลากันด้วยดีค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม เออ
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้แหละ
ก็ ก็คือสรุปว่าก็คือทัศนคติทั้งสองท่านเนี่ยก็คือว่าปรับจูนกันแล้วนะฮะ ก็โอเคงั้นพอคุยกันเสร็จปุ๊บก็งั้นก็สรุปดีว่าแยกทางกันถือว่าออก่มาเคลียร์กันชัดเจนสำหรับคนที่สงสัยก็หายสงสัยกันแล้วนะจ๊ะตอนนี้คุณแพงโสดโสดนะเออเผื่อหนุ่มๆคนไหนเพราะว่าคุณแพงเขาเก่งอ่ะเออเราชอบแบรนด์เสื้อผ้าเขาเออ
ใช ค่ะ โอ้ ด้วย
สวยๆ